พามปัมพามฮ่านะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะเป็นประจำทุกวันในเครื่องแบบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นับตั้งแต่คว้าแชมป์ FA ครับผมก็ไปอัดฉีดเอาไว้นะฮะนอกจากจะโชว์ตูดแล้วนะฮะก็จะใส่ชุดแข่งของแมนยูอัดคลิปทุกวันนะแต่นี่ผ่านมาจะ2 สัปดาห์แล้วก็ เอาตรงๆนะ เริ่มเบื่อๆแล้วนะแล้วก็กลัวทุกท่านเบื่อด้วยเดี๋ยวหาอะไรใหม่ๆทำดีกว่าวันนี้ก็มาในชุดนะฮะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2007 2008 แล้วก็ 2008 2009 ซึ่ง 2 ฤดูกาลนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ในปี 2008 เนี่ยได้แชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยก็ถือว่าเป็น 2 ปีที่ยิ่งใหญ่มากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่ปี ฤดูกาล 2007 2008 แล้วก็ 2008 2009 โดยปี 2009 เนี่ยนะครับแมนยู คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเนี่ย 18 สมัย นะครับ18 สมัยเทียบเท่าตอนนั้นเทียบเท่ากับพวกพี่ๆลิเวอร์พูลเขาก็ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่นะอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตอนสวมใส่ชุดเนี้ยคริสเตียโนโรนัลโดคว้ารางวัลบัลลงดอร์มาครองได้สำเร็จนะครับ ส่วน ค่ำนี้นะฮะ1 ทุ่ม 1 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราทีมชาติไทยนะครับจะลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเกมสำคัญเลยนะครับคือการบุกไปเยือนทีมชาติจีนก็เกมนี้สถานการณ์อย่างที่ทราบกันดีนะครับถ้าจะให้ดีที่สุดต้องบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับพวกมังกรเขานะถ้าบุกไปชนะได้แต้มจะเท่ากันแล้วก็นัดสุดท้ายเนี่ยนะครับมีโอกาสสูงที่เราจะเอาชนะสิงคโปร์และทีมชาติจีนจะไม่ชนะเกาหลีเพราะฉะนั้นถ้าคืนนี้นะฮะถ้าค่ำนี้เราบุกไปชนะจีนได้ไปเหยียบจมูกพวกพี่พลี ถึงถิ่นได้ก็จะเข้ารอบต่อไปนะฮะของการคัดเลือกฟุตบอลโลกเข้ารอบเท่าไหร่วะ12ทีมสุดท้ายหรือ10ทีมสุดท้ายจำไม่ได้แล้วแต่ถ้าเสมอนะครับถ้าเสมอเนี่ยมันก็ยังพอมีโอกาสอยู่แต้มจะห่างจากจีนเนี่ย3แต้มเท่าเดิมแต่ณสุดท้ายนะฮะเราไปลุ้นให้จีนเขาถูกเกาหลียิง ลุ้นให้จีนเขาแพ้เกาหลีนะครับกี่ประตูก็ได้ขอให้จีนเขาแพ้1ประตูก็ได้นะครับเขาจะติดลบไม่ใช่ถ้าเขาแพ้1ประตูเนี่ยผลต่างประตูได้เสียเขาจะ0นะครับถ้าเขาแพ้มากกว่า1ประตูเขาก็จะติดลบส่วนไทยตอนนี้ติดลบอยู่2นะครับสมมติคำนี้เสมอจีนได้ก็จะลบ2เท่าเดิมแล้วเราต้องยิงสิงคโปร์ให้ได้มากที่สุดนะครับให้ได้3ประตูเป็นอย่างต่ำก็น่าจะพอทำได้เล่นในบ้านเจอกับสิงคโปร์ที่ไม่ได้มีลุ้นอะไรเพราะฉะนั้นคิดง่ายๆคืนนี้ฮะค่ำคืนนี้เกมที่ เท่าไหร่ที่เมืองอะไรลืมไปแล้วเซินหยางหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะก็คิดง่ายๆห้ามแพ้เอาไว้ก่อนถ้าแพ้นี่จบเลย นะถ้าแพ้นี่เขาเรียกว่า จบบริบูรณ์ถ้าเสมอ ยังได้ลุ้นถึงเกมสุดท้าย แต่ลุ้นยากหน่อยเพราะว่าต้องไปยืมจมูกคนอื่นหายใจด้วย คือถ้าเกาหลีเขา ปล่อยจอย นะครับเอาตัวสำรองลงไม่อยากชนะจีน จีนขอแค่แต้มเดียวเข้ารอบเลยนะนี่ในกรณีที่ คำนี้เราเสมอกับเขาแต่ถ้าเราบุกไปชนะ โอกาสเรานี่โอ้โห สดใสเลยนะครับเพราะว่านัดสุดท้ายเขาเจอหนักเราเจอเบา <laughs> ส่วนผลการแข่งขันจะออกมายังไงนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาวิเคราะห์ผลงานของทีมชาติไทยกันวันนี้นะครับผมมีเรื่องนะฮะที่จะต้องมา อธิบายกับทุกท่านนะครับเรื่องของระบบการแข่งขันใหม่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาลหน้านะครับฤดูกาล 2024-2025 หลายท่านนะครับทราบกันดีแล้วว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกถ้วยใหญ่ยุโรปจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันหรืออาจจะใช้คำว่า เปลี่ยนสูตรการแข่งขันซึ่งสูตรเดิมเนี่ยก็จะแบ่งเป็น รอบแบ่งกลุ่มก่อน8กลุ่มกลุ่มละ4ทีมนะครับแล้วก็เอาอันดับ1อันดับ2ของแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้าไปเล่นในรอบน็อกเอาท์รอบ16ทีมรอบ8ทีมรอบรองชนะเลิศไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศฤดูกาลหน้านะฮะเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับจากเดิมมี8กลุ่มกลุ่มละ4ทีมนะฮะรวมกันเป็น32ทีมเนี่ยฤดูกาลหน้านะฮะเปลี่ยนใหม่นะครับไม่มีแบ่งกลุ่มเป็น8กลุ่มเป็น4กลุ่มเป็น6กลุ่มอะไรแบบนี้แล้วนะฮะคือมีแค่กลุ่มเดียวหรือผมอนุญาตใช้คำว่าลีกเดียวเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มทีมนะครับจากเดิมเนี่ยเข้าแข่งขันกัน32ทีมเพิ่มขึ้นนะครับเป็น36ทีมอีก4ทีมเนี่ยเป็นโควต้าพิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากลีกเอิงของฝรั่งเศสจากเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์นะฮะเขาได้ทีมเพิ่มให้เข้ามาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็โควต้าพิเศษอีก2ทีมเนี่ยตามค่าสัมประสิทธิ์ให้อันดับ5ของแต่ละลีกที่ค่าสัมประสิทธิ์สูงที่สุดก็ตกเป็นของเยอรมันและก็ของอิตาลีนะฮะที่ได้ลีกละ5ทีมนะเพิ่มมาอีก4ทีมจาก32นะครับก็เป็น36ทีมลีกใหญ่มาก ทีเนี้ย ถามว่าเอาโอ้โหลีกหนึ่ง36ทีมนะครับ36ทีมนี่ถ้าเตะระบบลีกแบบพบกันหมดเย่าเยือนเนี่ยหนึ่งทีมนี่เตะกัน70นัดนะฮะพูดง่ายๆว่าเตะกัน70นัดนี่เตะกันลืมตายอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ70นัดเนี่ยมันต้องอาศัยเวลา2ปีนะฮะกว่าจะเตะครบนะครับ ถามว่าแล้วเขาเตะยังไง36ทีมนะครับเขาจะมีการสุ่ม ใช้คำนี้ดีกว่าใช้คำว่า random นะ random คือ เขาไม่ได้จับฉลากเหมือนเดิมมีพิธีการมาจับฉลากเอาทีมนั้นมาเจออยู่กลุ่มนี้ทีมนี้ไปอยู่กลุ่มนั้นนะครับไม่เขาจะทำการ random นะครับโดย แบ่งเป็นทีมวางซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตไม่อธิบาย เดี๋ยวจะงงวันนี้จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับคือเขาจะมีทีมวางของเขานั่นแหละใครเป็นแชมป์ลีกใหญ่ของแต่ละประเทศนะครับใครเป็นแชมป์เก่าใครเป็นแชมป์ยูโรปาลีกเขาก็จะแยก ไม่น่าจะได้เจอกันนะครับแต่ก็โอเคมันก็ต้องมีทีมใหญ่ชนทีมใหญ่กันบ้างแบ่งอย่างนี้นะฮะ1ลีก36ทีมแต่ละทีม เล่นทีมละ8นัดนะครับ8นัดโดยการสุ่มโดยการแรนดอมว่าจะเจอทีมไหนนะฮะตามลำดับของทีมวางนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดเดี๋ยวต้องมาเจอกับแมนซิตี้เลย ในรอบลีกนี้อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนะอ่ะก็คิดง่ายๆ เตะ ทีมละ8นัดด้วยการแรนดอม นะครับ8นัดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นเล่นในบ้าน4นัด เล่นนอกบ้าน4นัดนะครับในบ้าน4นัดนอกบ้าน4นัด แล้วจะรู้ได้ไงเกมนี้เล่นในบ้านหรือเกมนี้เล่นนอกบ้านก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะตอนแรนดอมเจอกับคู่แข่งที่แตกต่างกัน8ทีมในบ้าน4นัดนอกบ้าน4นัดเขาจะแรนดอมให้เลยว่าเกมนี้คุณจะไปเยือนทีมนั้นทีมนี้เกมนี้คุณจะได้เล่นนะฮะได้เฝ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมนั้นทีมนี้นะ อ่ะ ลำดับต่อมานะครับทุกท่านลำดับต่อมาคือหลังจากที่ทุกทีมลงเล่นไปแล้วครบทีมละ8นัดเขาก็จะมาดูนะครับตารางคะแนนใครทีมใด ที่สะสมคะแนนได้มากที่สุด8อันดับแรก ของตารางนะครับ อันดับ1ถึง8ของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายทันที <laughs> นะ1ถึง8เข้ารอบ8เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายทันที ส่วนอันดับ9ถึง24นะครับ16ทีม อันดับ9ถึง24 16ทีมเนี่ย มาประกบคู่กันอีกรอบนึงนะเพลย์ออฟกันอีก2นัดเย้าเยือนถามว่าอ้าวแล้วใครจะเจอใครมีการแรนดอมอีกหรือเปล่าอันนี้ ผมก็ยังไม่ทราบนะฮะว่าเขาจะประกบคู่ยังไงแต่เข้าใจนะเข้าใจเองนะฮะเข้าใจว่าก็น่าจะจัดอันดับประมาณว่า อันดับ9เจออันดับที่24อันดับ10เจออันดับที่23อันดับ11เจอกับทีมอันดับที่22ค่อยๆไล่ไป นึกออกไหมฮะก็พูดง่ายๆว่าเหมือนการจัดอันดับเหมือนการหาทีมวางเนี่ยไปในตัวนะครับจำอีกครั้งนะฮะ1ถึง8เข้ารอบ16ทีมสุดท้าย9ถึง24นะฮะอันดับ9ถึง24มาเพลย์ออฟกันนะครับเย้าเยือน2นัดเพื่อหาผู้ชนะ8ทีมนะครับอีก8ทีมตามเข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายก็ไปประกบคู่กันพอดีนะหลังจากนั้นก็ เป็นสูตรเดิมของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะก็เล่นกันน็อกเอาท์รอบ 16 ทีมสุดท้าย รอบ 8 ทีมสุดท้าย รอบรองชนะเลิศนะฮะแล้วก็รอบชิงชนะเลิศ สูตรใหม่เนี่ยโอ้โหนักเตะ เกมเพิ่มนะฮะจากปกติเนี่ยรอบแบ่งกลุ่ม แข่งกัน นะครับทีมละ 6 นัด ในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะทีมละ 6 นัด ตอนนี้เป็นรอบลีกเดียวก็จะเตะอย่างต่ำๆนะ 8 นัด นะครับ 8 นัด ถ้าไม่ติด 1-8 ไม่ติด 8 อันดับแรก ต้องไปเพลย์ออฟอีก 2 นัดนะครับแต่ถ้าหลุดจากอันดับที่ 24 พูดง่ายๆว่าอันดับ 25 ถึงอันดับ 36 ตกรอบเลยนะฮะเมื่อกี้ลืมบอกว่า ไม่มีนะฮะอันดับที่ 25 ถึงอันดับที่ 36 ตกรอบไม่ผ่านเข้าไปในเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย และจะหล่นลงไปเล่นในถ้วยเล็กอย่างยูโรปาลีกไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีเล่นยูโรปาลีกแล้วแล้วก็สูตรนี้นะครับใช้ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูโรปาลีก และถ้วยจิ๋วอย่าง คอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ3ลีกของยุโรปนะครับใช้ระบบใช้รูปแบบใช้สูตรเดียวกันหมด นะ ไม่มีจากถ้วยใหญ่ไปถ้วยเล็กแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งประการแจ้งให้ทราบ นะฮะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้านะครับ เตะคืนวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัส <laughs> นะเพราะฉะนั้นใครมาแซวบอกเฮ้ยพี่บู มึงบอกไม่ดูบอลวันพฤหัสนี่ก็ ต้องดูบอลวันพฤหัสนะฮะต้องดูบอลวันพฤหัสเพราะว่าผมชอบดูยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พอดีฤดูกาลหน้ามีวันพฤหัสด้วยก็ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษด้วยแล้วกันขออนุญาตดูบอลวันพฤหัสหน่อยนะครับแหมนะก็นี่คือรูปแบบใหม่นะครับของ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาล 2024-2025 เข้าใจว่าคงจะไม่มีใครมึนงงกับสิ่งที่ผมอธิบายนะนี่เป็นการอธิบายแบบ ง่ายๆนะอธิบายแบบทีละฉากทีละตอนให้มันเข้าใจง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศเลยครับ